แหกกฎฟิสิกส์ได้นะครับ ผมลืมไปได้ว่านี่มัน Minecraft นี่หว่า เราสามารถแหกไปได้ทุกอย่าง แม้มันจะลอยมันจะบินมันจะทำอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวแค่ แล้วก็ ทำให้มันแบบ advance ทีนี้ มาครับ มาครับนี่แหละคือ Minecraft เอาล่ะผมจะขุดก่อน ประเด็นผมจะกลับบ้านยังไงวะผมจะไปยังไงอ่ะ ผมจะกลับยังไงวะเนี่ย ช่างมันไว้ นะ เออ แล้ว เราเป็น กดไปก่อนแล้วกันเอาไว้คิด อืม ไม่ครับขวานตั้งแต่แรกวะเนี่ยเผยการสำคัญอย่างนี้ผมต้องขุดหลายเสาเลยวะเนี่ย เออ ผมบอกแล้วว่าผมพอดีแน่นอน พอดีแน่นอน เออ เออ เออฝนตกด้วย
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเรื่องแบบนี้
อืมสามวันทีจะเจอสดนะเนี่ยโอ้ย เกิดอะไรขึ้นโอ้ย
เราเริ่มหมดแล้ว
แต่วันนี้เราต้องการฝนนะดิ มันทำไมวันเดียวฝน ถ้าผมมีเอ่อหินยอกหินย้อยก็พอดีต้องการหน่อยนะแต่วันนี้ไม่ต้องการดิไม่มีหินยอกหินย้อย เออถ้า ผมจะไปทำน้ำน้ำฟรีๆเลยนะรู้ว่าทำได้เปล่านะแบบฝนตกแล้ว
คนไม่มีบ้าน
เวลามันโดนหินยอกหินย้อยนี่มันจะมีน้ำหยดมาใช่ไหม แล้วแล้วถ้าเรามีลาวาเนี่ยถ้าเรามีหินยอกหินย้อยแล้วก็ เราก็สามารถทำลาวาแบบ infinity ได้ดิ
คนไม่มีบ้านฮ่าฮ่าคน็ไม่มีบ้านคนไม่มีบ้าน
ที่นี่มันก ไอ้ใคร
คนไม่มีบ้าน
นี่ <laughs> เฮ้ยทำมันแบบมือมีใครวะโอ้เออตบหัวเลย
ออกแล้วนะ
เออ
คนไม่มีบ้านคนไม่มีบ้าน
มาเยอะเยอะผมนะเนี่ย คุณกำลังทำ เอาไปโอ้ย
โอ้ดูแล้ว ดูดิหลบฝนได้ด้วยหลบฝนได้ด้วย
อืม เดี๋ยวก่อนคิดคำนวณแป๊บ มันแต่ละตัวมันจะไม่ฉลาดเท่าไหร่เนื่องจากถ้าเราทำอย่างนี้ มันจะไม่ฉลาดเท่าไหร่ งอนทุก ไม่สิซอมบี้ทุกตัวมันไม่ฉลาดแล้วนะว่าความย้ำแบบย้ำเลยมันมันไม่ฉลาดหรอกนะ มัน มัน ไม่มีไอคิว โอเค หลังจากนี้ ผมก็จะสร้างบ้าน บ้านผมต้องใหญ่อลังการหัวโตแน่นอน
ดูดิบ้านมันสวยสุด
อืม วันนี้มันจะวันที่แสงดีจริงๆวันดีๆอย่างนี้
เอ็นดูวะ
อย่างนี้แล้วก็ มึงทำอะไรดีวะเนี่ย อย่างการกล่องอ่ะ อย่างต้องการ lucky อ่ะ กล่องอ่ะ lucky อ่ะ lucky block อ่ะ
งานแสง
ไม่ใช่แล้วอันนั้นคนละอันแล้ว ขุดมาสามร้อยอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วสามร้อยสามสามอ่ะ สามร้อยสามสามแล้วครับมันจะมีอะไรแน่นอนมันต้องเป็นอะไรอาถรรพ์เอ้ยแกะสองตัวโอ้ โอ้ my god ตับไปเลยเอ้ยแกะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยไปไหน
เฮ้ยไอ้แกะนี่
ผู้ช่วย ผู้ช่วยไปไหน
เฮ้ย
ผู้ช่วยไปไหนดู
แกะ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 มานี่ มาดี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 แกะขึ้นฟ้า
ดูแล้วช่วยไปไหน
อืม หายไปไหนเนี่ยรู้สึกในในในกลุ่มเราจะมีคนหนึ่งคนหายแล้วเนี่ย
อืม
ช่างมันกันผู้ช่วยก็พอดีก็หายไปแล้วโอเค
เดี๋ยวผู้ช่วยนอนอยู่ก่อนได้ไหม
ทำอะไร ผสมพันธุ์มันดีกว่าอยากรู้มันจะข้ามสปีชีส์เป็นยังไงนะ เอาละเอาละว่า
นอนมันก็ไหลหรอก
เอ้ยมันกลายเป็นสีขาวอะไรวะเนี่ยมันมันกลายเป็นสีดำมาสีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยไม่มีอยู่
แล้วพ่อยังไม่หรอก ดูคน
เฮ้ยไปทำงานดิไอ้นี่
เออเออ
เออเรากับไก่นั่นแหละเต็มตัวมีตะกี้ไก่มาเลยเอ้ย โอ้ยโอ้ย
น้องน้อง
เฮ้ยแกะตบหน้าหนึ่งที
น้องข้าวน้องกินเลย
เฮ้ยอยากโอเค
อื ม
ทีนี้ผมก็มาทำภารกิจดีกว่าผมอยากได้หนึ่งร้อยสาม แบบอยากรู้อย่างเลยมันเป็นยังไงมันจะมีอะไรบ้างวะเนี่ย เออไม่มีหินบ้างเลยเหรอครับ ลาวาก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะขุดมาสามร้อยบล็อกแล้วเนี่ย
นี่ถิ่นของผม เลือกดูห้ามฆ่าไก่ตัวนี้
อืม
ห้ามฆ่า
เชื่อทิ้งหรือถ้ามีเวทที่จะทำอะไรไม่ได้นะ
ที่ไม่ใช่แกแกะของแก
เห็นเลยอยากกิน เค เอฟ ซี เหรอเราอ่ะ เรื่องเสียวสันหลังนะคุณจะมีใครเดินมา ไม่มีอะไรแล้วกัน เราหายไปได้ไก่หนึ่งตัว ตัวเขาตันเลยมั้ง อืม
ชอบมา ดู
เอาละ สามร้อยสามสามร้อยสามเอ้ยสามร้อยขานขัด ขัดใจจริงๆต้องมีนี่ด้วย สามร้อยสามสามร้อยสามสาม สามร้อยสามสาม เออ อะไรวะไม่มีอะไรเลยไก่ออกไข่ เฮ้ยผู้ช่วย ไก่กับอะไรอะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน ไก่เหรอ โอ้ยทำไมถึงเป็นไก่อะ มันเป็นไก่อะ พี่เชื่อมันเป็นเป็นไก่อะ ทำไมมันเป็นไก่อะบอกผมหน่อย
เดี๋ยวน้ำหน้าของใคร
ฮะ เออผมผมคิดว่า เออทั้งสองอย่างนะ ไม่อะมันไม่มีได้หรอกครับเพราะมันจะกลายเป็น เค เอฟ ซี ตอนนี้แหละ <laughs> เออเออขอโทษครับ ไก่ไข่เกิดเกิดไข่ไข่เกิดก่อน
นี่เราเปิดมาดิ
เออโอเคไม่รู้ก็เป็นไข่เกิดก่อนนะครับทุกคน หรือเปล่าวะ
ใคร
อืม
มันก็ไม่รู้
เหมือนกงกงเลี้ยงสัตว์อะ เมื่อคนกงทรมานสัตว์อะโอ้ คุณขังมันแล้ว
มัน ได้เหรอ
แล้ว
สร้างบ้าน
แล้วเหมือนลงศพอะโอ้โห เชื่อไหมไก่วันนี้เป็น เค เอฟ ซี มาแน่นอนเอง ตายเออกินนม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 
เฮ้ย
อ๋อว้าวว้าวนมนม
เฮ้ย แค่อุตายเลย
โอ้ยอะไร
เฮ้ยอย่าไม่เกิด
เฮ้ยไก่เรียบร้อยเอา เอาเรียบร้อยไก่คุณลุงลุงดงแก่แล้วเรียบร้อยมันจะกลายเป็น
อืม เฮ้ยเดี๋ยวมันลง
เค เอฟ ซี แน่นอน
มันหัดโค เฮ้ย
ผมเพิ่มปริมาณนะเพิ่มปริมาณเอาละสีที่แก่เยอะๆ
ไก่เอ้ย ทำอะไรเนี่ย
มันไม่มีสีนี่ไม่มีสีเทาบ้างวะ
ฝากไว้ก่อนแล้วเถอะฝากไว้ก่อน
เออเออเออ
เดี๋ยวค่อยมารับ
เออเออเอาละคุณ เผาแล้ว เออหัวเราะเนี่ยหัวเราะก็เต็มที่แล้วเอาละ เดี๋ยวเหยียบทิ้งมาตีกับมันนักหนาเนี่ยเอาล่ะเมื่อขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเลยกดร้อยก็แชร์ติดตามว่าเราขอขอไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย